ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านทุกถูกทุกคนครับ ขอพาพี่น้องเข้าสู่ช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ครับ พาพี่น้อง เยี่ยมชมครับ มีอย่างแน่เขาก็ที่คอย นำพาพี่น้อง เบิ่งแง่งครับ ผู้อุปถัมภ์ช้ำค้ำชู เพื่อนฝูงเพื่อนพ้องน้องพี่ให้อายน้องนงทุกคนครับ กำลังขยาย อันนี้แดงครับพี่น้องกำลังขยายขยายใส่ กระถางโฟม กำลังขยายเพราะว่า เฮา ก็ต้อง บ่ให้สูญพันธุ์ครับเพราะว่า พวกเขาเหล่านี้เป็น ประโยชน์ อย่าง มากล้นครับเพราะว่า อาหารของปูของปลา หมูเห็ดเป็ดไก่ได้เบิดพี่น้องได้เบิด เพราะว่าเฮากะ สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเฮาสิใส่แต่หัวอาหารก็เป็นการสิ้นเปลืองครับพี่น้องเฮากะ ต้องหาวิธีทางวิธีการ ทางที่ประหยัดต้นทุนเฮาก็ผสม พืชผัก เศษหญ้าหรือผักบุ้ง ผักกวางตุ้งที่เฮา หลงเหลือ หรือ พวกเขาที่ ว่ายแล้วเฮาก็มาผสมกับ เนื้อแดงครับ เป็นอาหารของเป็ดของไก่ของปูของปลา โยนลงน้ำลงหนองครับพี่น้องครับขยายไปเรื่อยๆครับ หลังงานตัวครับช่องคนรักเกษตรขอ กราบสวัสดี มิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่อายน้องนงทุกผู้ทุกคนครับด้วยความ คิดฮอดคิดถึงจากทางช่องทางของเฮาพาพี่น้องเขาเยี่ยมชม อ่า ตอนนี้ก็กำลัง ไปเฮ็ดงานไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮ็ดงานไปนำ ขึ้นช่ายเฮากะได้ขยาย อันใดพ่อจับพ่อใจเฮาก็จับใจออก ลงปลูกใหม่ครับเป็น แบบ อ่าง่ายๆคือ อ่าไฮโดรโอแกนิกเฮาก็ปลูกแบบนี้แหละครับพี่น้อง อ่าบ่โดนมือก็เฮาก็ได้พอขายครับ สองสามอาทิตย์ ก็งอกงาม อันนี้ที่ได้นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งแต่ก่อนหน้านี้ก็บ่ทันปานนี้เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดค่อย นำพาเยี่ยมชม ครับส่วนผักกระแยงก็ จำหน่ายขายดีครับพี่น้อง จำหน่ายขายดีก็ได้ตัดออก อ่าทางแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นก็ ตอบโจทย์ ครับเฮาทางสวนเฮาพี่น้อง อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็เป็นการ จำหน่าย ขายได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องเฮาเฮ็ดเกษตรแบบ อ่า อยู่รอดและ มีทางเลือกก็คือบอกไปก่อนหน้านี้ครับ ครับพี่น้องทุกคน เพิ่นว่าเพิ่นก็มีบางท่านบางคนก็ถามเข้ามาว่าเฮ็ดเกษตร ที่อยู่บ่ได้ ก็หลายเหตุหลายผลการใส่ใจการครองชีพ การ ดิ้นรน ที่อยู่รอดเป็น สองสาม ปีก็คือเป็นเหตุผลที่ ลำบาก ยากแสนครับพี่น้องก็ขออธิบาย ให้พี่ให้น้องให้ผู้ที่ถามไถ่เข้ามา ครับช่องทางการ เฮ็ดเกษตรของเฮามันก็บ่คือกันกับ เพิ่นเฮ็ดเกษตรเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมัน เพราะว่า เพิ่นได้เป็นกำเป็นก้อนของเฮาก็ค่อยได้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยได้ค่อย ได้คู่มือก็บ่ได้หลายก็คือหมายความว่า ก็เป็นการ ครองชีพได้จับได้บายได้จำหน่ายขายไป พี่น้องก็มันก็เป็น แหล่งที่มาของ ภาพรวมหรือ คนทั้งหลายก็ได้จับตามองว่าเฮ็ดเกษตรแบบใด จังสิอยู่ได้ส่วนมากก็เป็นปัญหาข้อนี้แหละครับส่งที่สงสัย หลายท่านหลายคนก็ถามไทย คือเหตุผล ก็คือความ ข้องใจ นะครับพี่น้องมันก็เป็นแง่มุมแง่มุมอีกมุมหนึ่งเพราะว่าการเฮ็ดเกษตร มันก็เป็นเกษตรพอเพียงก็จริงครับแต่ว่าการลงทุน เขาก็ลงทุนไปเรื่อยการหมุนเวียนก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง นำพาเป็นการเฮ็ด เกษตรภาคเกษตรที่ ฟื้นฟื้นฟู เศรษฐกิจของเฮาฟื้นฟูทั้งหัวทั้งสวนทั้ง การเกษตรของเฮาให้เป็นการ ให้ ดำรงชีพอยู่ได้ครับ ก็คือเหตุผล หมายความว่าบางคนก็บ่เข้าใจครับ คำว่าพืชปลูกพืชล้มลุกพืชล้มลุกเป็นหยังคือพืชพืชอายุสั้นครับพี่น้อง พวกพืชผัก อายุสี่สิบห้าวัน หรือ ต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถ สลับปรับเปลี่ยน ปลูกหมุนเวียนเปลี่ยน ต่อ บ่ให้ขาดให้เกิน ครับ พี่น้องเฮากะ ถ้า เอา สารานาลูกหรือ ไอ้ไส้ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรักทุกคนทุกคน ก็ได้ของใจ เพราะว่าก็ เป็นข้อคิดหรือข้อถาม ที่ดีครับเพราะว่า มันก็เป็นการ สิอยู่ยืนหยัดได้ ก็ใช้เวลา พอสมควรได้ใส่ความอดทนความ ภาคเพียรครับ อยู่แบบใดคือเราก็ต้อง ปลูกพืช หมุนเวียน ไปตลอด เพราะว่า พวกเขาเหล่านี้ ถ้าเราบ่เฮ็ดไปเรื่อยๆ เขาเราก็บ่สามารถที่อยู่ได้ครับพี่น้องเราก็บ่สามารถที่เลี้ยงชีพเราอยู่ได้เป็นเกษตรกรที่สิยืนหยัดอยู่ได้ก็ฝากพี่ฝากน้องทุกคน ก็ขอให้เข้าใจครับ ภาคส่วนของภาคการการเกษตร อ่าพอเพียงคือการเฮ็ดให้พอเพียงเฮ็ดให้ มั่งคั่งและมากล้นและ หลายอย่าง สิ่งของพืชผักเราต้องปลูกให้ ชดเชยหรือเยื่อกันไปตลอดครับ เพราะว่าพืชไม้พันธุ์ไม้พวกเขาที่ยังรอการให้หมากให้ผลมันก็ต้องใช้เวลาเป็นระยะเวลา สองสาม ปี อ่าพี่น้องก็ ขอให้ท่านเข้าใจเพราะว่าการเกษตรบ่แม่นว่า อ่าลงทุนเดือนหนึ่งสองเดือน สี่เดือนห้าเดือนสิได้ผลผลิต อ่าได้มากได้ผลเฮาสิมานั่งรอบ่ได้ครับคือการเฮ็ดเกษตรมันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพัฒนา อ่าเสริมเติมแต่งเพิ่ม อ่าอันใดที่ เฮา สิ เป็นการหมุนเวียนมีรายได้ไปตลอด ครับนี่แหละครับคือเหตุผลของ อ่าทางช่องทางของภาคส่วนของทางเฮา ช่องละช่องคนรักเกษตรกับขอให้ ขอคิด ต่อพี่เจ้าน้องทุกคน พวกเขาเหล่านี้คือเฮาก็ปลูกเยอะๆกันไปครับจังเป็นบักทั่ว อ่าฟักแท่งแตงกวาทุกสิ่งทุกอย่างครับพืชผักผลไม้ อันใดช่วงใดฤดูกาลนี้ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ อ่าผักออกหลายเฮาก็พยายาม ปลูกพืชผักที่เป็นราคา หรือเป็น ช่องทางที่ตลาดบ่ล้น นี่แหละครับพี่น้องเฮาภาคคนเฮ็ดเกษตรเฮาต้อง คิดให้ทัน อ่า คิดให้ทัน เพราะว่า ทุกคน ก็สิพอทางตัน อ่าพอทางตันของการเฮ็ดเกษตร อ่าส่วนทางนี้เขาก็ได้ว่ายไปแล้วครับก็สิได้เอาหญ้าอ่าได้หญ้าออก อ่าเขาก็ได้ว่ายออกไปแล้วเขาก็ได้เก็บ มาเก็บผลเข้าไปพืชผัก ทั้งหลายทั้งปวงก็ช่วงนี้ ก็อากาศก็ยังร้อนอยู่ครับยังบ่ทันได้หนาวอีพ่ออีแม่ก็ยังร้อนอยู่ อ่าช่วงฤดูกาลหน้าหนาวก็บ่แม่น อ่าก็บ่หนาวครับบ่หนาวครับเพราะว่าก็ร้อนคือเก่า อบเอา เผาไหม้ คือเฮาเฮ็ด พวกเขาเหล่านี้ ปลูกพืชผักเหล่านี้ก็เป็นการดูแลรักษา อ่าแสนยากอยู่ครับอ่าลำบากอยู่พี่น้องเฮาก็พยายาม อ่าใช้ไอเดียและความคิด สติปัญญา การ คิดค้น นี่แหละครับ ทุกคนทุกท่าน ก็ เข้ามา เบิ่งแยงให้กำลังใจติดตามเบิ่งแยงไปเรื่อยๆทางสวนของเฮาภาคส่วน ทางทางกับบ่มีหยังมากมายครับมีแต่ เอาความรู้ เอาการเฮ็ดการทำให้พี่น้องเบิ่ง การ ลงเบี้ยผักเบี้ย กล้า ใส่ในโฟมฟองน้ำเฮาก็เฮ็ดให้เป็น แบบนี้แหละครับต่อไปเฮาเขาใหญ่แก่โตแข็งแรงขึ้นมาเฮาก็ค่อยเอาลง ในถ้วย ปลูกแบบนี้แหละครับเป็นกระจอกครับพี่น้อง ปลูกแบบไฮโดรโปนิก พาพี่น้อง มาเบิ่งครับเบิ่งเยี่ยมชมเพราะว่าเฮ็ดแนวนี้ก็บ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายครับพี่น้องก็เป็นการ ใส่ความเพียร นี่แหละครับคือปัญหา หลายๆท่านหลายๆคน ว่าอยากเฮ็ด เกษตรคือเพิ่น ก็ต้อง คิดให้ดีคิดให้รอบคอบไตร่ตรองให้ดีแน่นอนทุกทุกท่าน ก่อนที่ลงมือเฮ็ดเพราะว่า ภาคส่วนการทำเกษตร คือ เป็นการ เฮ็ด จริงเฮ็ดจัง ว่าแม่นว่าเฮาสิเฮ็ด มื้อนี้เช้ามื้ออื่นครับพี่น้องเฮา เฮ็ดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าการที่เฮาสิ พลิกผันหมุนเวียน เปลี่ยนแปลง เอาพืชไม้พันธุ์ไม้พืชผัก ช่วงฤดูกาล มันก็แล้วแต่ จังหวะ ครับพี่น้องแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส แต่ว่าช่วงนี้พืชผัก ทางตลาด ก็รู้สึกว่าหลาย อ่าล้นครับล้นราคาก็ถูกพี่น้องเฮาก็พยายาม พยายาม หา พืชผักชนิดใดที่ต้องการที่ตลาด อ่าเฮ็ดยากรักษายากปลูกยากดูแลยาก เฮาก็พยายามเอาตัวนั้นครับอ่าที่ เขา ขาดเขิน คือ อ่าผักอีตู่บูรพา อ่าทางตลาดเขาเอาอยู่ตลอดพี่น้อง อ่าเขาก็บ่กดราคาเฮาพร้อมเพราะว่า ผักอีตู่บูรพานี่เป็นพืชผักที่ ตลาดต้องการคนบริโภคมากที่สุด อ่าเพราะว่าราคาเขาก็ บ่ขึ้นบ่ลงครับราคาเขาก็อยู่โต อ่ารู้สึกว่าอ่าราคาเขาดีพี่น้อง อ่าผักอีตู่บูรพาข้างคาตะไคร้เฮา นี่แหละครับ ให้พี่น้องปลูกเลยครับต้องไอ้เทเกษตรใหม่ คือข่าตะไคร้นี่ อ่าปลูกลงไปให้เยอะที่สุดเพราะว่า ทางการตลาด เอาตลอดครับเขารับซื้อเฮาตลอด เฮาอย่ามองข้ามครับข่าตะไคร้ พวกเขาเหล่านี้ที่เป็นเงินตลอดปีครับ ทางตลาดทางแม่ค้าพ่อค้าเพิ่น รับตลอดครับรับตลอดราคาเขาก็ บ่คือพืชผักอย่างอื่นครับราคาเขาก็บ่ตกต่ำพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องพวกเฮ็ดเกษตรใหม่ พวกที่ลงมือทำ เฮ็ดเกษตร น้องใหม่ทั้งหลายทั้งปวง ปลูกลงไปแล้วครับเพื่อเป็นตะข่าตะไคร้ พืชผัก ผักตูบุรพา กล้วยอ้อยซอยปี คือปลูกพวกนี้คือเขาจะเป็น เม็ดเงินที่สามารถหมุนเวียนได้เร็ว เฮ็ดให้เฮา มีรายได้เร็วครับมีรายได้เร็ว ฝาก ความคิดเห็น จากช่องทางของภาคส่วนของทางสวนเฮา ครับพี่น้องให้เป็นเก็บความรู้ครับอย่าได้เบื่อได้อย่าได้เซ็งครับพี่น้องอย่าได้เบื่อได้นายอันใดที่ดีๆเฮาก็สิเอามาเว้าสู่กันฟัง ทางช่องทาง ภาคส่วนทางสวนของผม ตามประสบการณ์ นะครับที่ เฮ็ดอยู่คล้องขี่อยู่ เป็นปัจจุบันนี้ พืชไม้ พืชผัก ที่ใด ที่ บ่ล้นบ่อังตลาดเฮาก็พยายาม พยายามศึกษาทางตลาดทางช่องทางการ ใส่ใจคือการการใส่สอย ทางพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าพะนา หรือสิเป็นผักชีหอมป้อม ช่วงนี้ ก็หลายครับขึ้นใส่ ก็หลายเพราะว่าคนก็ แล้วเขาแล้วน้ำแล้วให้แล้วหน้าก็ปลูกพืชผักใส่เป็นหน้าหนาวฤดูกาล ช่วงนี้ ก็เลยพ่อค้าแม่ค้า อ่าก็เลย ราคาก็ อยาก อ่อนโตครับเออราคาก็อ่อนโตเพราะว่า ก็ฝากพี่ฝากน้องน้องนุ่ง อ่าก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ น้องนุ่งผู้เริ่มลงมือเฮ็ดเกษตร ใหม่ ก็ พยายามครับพยายามศึกษา อ่าอันใดเฮาที่เฮายังบ่เคยเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปครับค่อย อ่าปรับ ค่อยแก้ ค่อยพัฒนา ของเฮา ก็สิค่อยดีขึ้นเองครับน้องๆอ่าเพราะว่าการ เฮ็ดเขา พวกเขาเหล่านี้ ก็บ่แม่นแนวง่ายครับก็บ่แม่นแนวง่ายเพราะว่าก็ ก็ต้องมี การ ขยัน และหมั่นเพียรเป็นอย่างสูง อ่า มันก็สิเจอปัญหา ต่างๆนานาแล้วครับกับพืชไม้พันธุ์ไม้จะเป็นบ่งหนอน อ่าแมลงวันทองก่อกวน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกษตรกรทั้งหลายน้องใหม่มือใหม่ ที่เป็นปัญหากับปลูกพืชผัก อ่าผักบางสิ่งบางอย่างกับพวกแมลงวันพวกหนอน ก็ก่อกวนแก้ปัญหาบ่ตก นี่แหละครับคือปัญหาหลัก ของการเฮ็ด อ่า เกษตรแบบ ล้มลุก อ่าคือเกษตรแบบ อายุสั้น มันเป็นปัญหาครับเพราะว่าถ้าหากท่านใด อ่าที่ เล่นทางสารเคมี ทางยาฆ่าแมลงยากำจัดวัชพืชทั้งหลายทั้งปวง ก็อาจจะอยู่ได้ แต่ เราเป็นเกษตรกร ที่ เปิดกว้างแล้วที่เจริญทางการเฮ็ดการทำเฮาก็พยายาม บ่เล่นสารเคมีคือผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละครับเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างการ เฮ็ดแนวมื้อนี้ผู้เฮาเฮ็ดเฮาทำผู้เฮา ปลูกเฮาฝัง ก็ควรคำนึงแหละครับเพื่อนๆควรคำนึงนำผู้บริโภค ทุกชีวิตมีคุณค่าทุกชีวิต ก็ รักชีวิตทุกคน การไปการมาการค้าการขายการอยู่การกิน ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าสารเคมีที่เขาในร่างกายเฮาเล่นสารเคมี ปลูกพืชผักจำหน่าย ก็บ่ดี ครับพี่น้องมันก็บ่ดีเฮาก็พิจารณาเอาครับ เกษตรทุกคนทุกท่านก็พิจารณา ขอให้ เป็นแนวทาง เป็นข้อคิด นี่แหละครับคือปัญหาของ เกษตรมือใหม่ เกษตร ที่ได้เฮ็ดมาเป็นเวลาปีสองปีสามปีอยู่บ่ได้ หนึ่งคือปัญหา คือพวก บงหนอนแมลงก่อกวน การ ลงทุนไป บ่ได้ผลผลิต นี่คือเหตุผลหนึ่งครับสอง คือการ ตลาด การค้าการขาย บ่ชำนาญบ่เก่ง นี่คือปัญหาที่สองครับปัญหาหลัก การค้าการขายเป็นปัญหา ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าเราต้องศึกษาหาตลาด เมื่อเราปลูกแล้วเราปลูกแล้วเราต้อง มีที่ไปที่มามีที่ค้าที่ขาย ครับจังสิอยู่รอดพี่น้องเราลำพังกันเราปลูกหลายๆ เราปลูกน้อยๆเราก็เป็นเกษตรที่ อยู่แบบ พอเพียง หรือเพียงพอก็จริงครับแต่ว่าเราเฮ็ดเกษตร ที่เป็นอาชีพหลัก เราก็ต้องพยายามหาการตลาด ที่ไปที่มาให้ ลงตัว ครับพี่น้องนี่ละ ปัญหา ของทุกท่านบางคนก็บ่รู้จักช่องทางบ่รู้จัก อาสิไปส่งไสค้าแม่ค้าไสอยู่ไสจังสิรู้จัก อันนี้แหละครับคือเราต้องศึกษาการตลาดและช่องทางการ ค้าขาย ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อของเฮา มันหลายหลาก ขายในหมู่บ้านชุมชนมันก็บ่เบิดพี่น้องก็ได้ถิ่มได้เสีย อันนี้แหละครับน้องๆเกษตรมือใหม่ที่ปัญหา หลักๆเมื่อเฮาปลูกของ หลายหลากเฮาสิไปขายในชุมชนหรือในหมู่บ้าน มันก็เป็นการขายยากเพราะว่าเขากินแต่เดิมๆเขาก็บ่ซื้อเฮาครับเขาก็สิกินแนวอื่นพี่น้อง ก็ขอให้ เป็น ข้อคิด ภาคส่วน ทั้งหลายทั้งปวง เวลาเฮ็ดได้ปลูกได้ บ่มีตลาดบ่มีแม่ค้า มันก็เป็นปัญหา เราทำ ธุรกิจ หรือ ทำเพื่อการเกษตร เฮาเฮ็ดหลาย เฮาเฮ็ดหลายเฮาจังอยู่ได้ครับเฮาเฮ็ดน้อยเฮาสิอยู่บ่ได้พี่น้องเพราะว่า เกษตร หมายความว่า พวกที่ท่านปลูกพอได้พออยู่ได้กิน อ่าพอได้อยู่ได้กินบ่ได้เป็นอาชีพหลักคือจังเฮา ก็คือเขาเจ้าบ่ได้หวังค้าหวังขายครับพี่น้องบ่ได้หวังค้าหวังขายปลูกพอได้อยู่ได้กินบ่ได้ซื้อกินซื้อยา ก็คือเกษตรแบบ พอเพียง แบบได้กินเต็มอิ่มก็แม่นครับนี่ก็คือ เหตุผลหนึ่ง และสำหรับเฮา ภาคส่วน ก็เป็นการเกษตรที่เฮ็ดหลักๆเฮาก็ต้อง เฮ็ดให้ หลายๆ ครับพี่น้องเฮ็ดให้หลายๆ พืชผักพันธุ์ผัก เฮาก็พยายาม อันนี้แหละครับคือเป็นการเหนื่อยเนี่ย หรือบ่เหนื่อยธรรมดาหรอกพี่น้องก็เหนื่อยดีรอพุ่นละ <laughs> การเฮ็ด พวกเขาเหล่านี้ เมื่อยล้า เพราะว่าการเฮ็ดพวกเขาเหล่านี้ เฮาสิเฮ็ดคือจัง ปลูกรอบนี้รอบเดียวเซาไป ค่ะรอข้อคล้องคอยรอคอย อันใดพี่น้องเฮาสิไปรอคอยพืชผักพืชไม้พันธุ์ไม้เพื่อเขาสิให้มาให้ผล นี่แหละครับ อ่าถามถามจิตถามใจตัวเองก็คือว่า อยู่กับความขยัน อยู่กับความขยัน อยู่กับข้อคิดอยู่กับ สติปัญญาครับอยู่กับสติปัญญาของเกษตรเพื่อนเกษตรทุกคนทุกท่านน้องๆสำหรับท่านใด เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงของมือนี่วิวัฒนาการช่องทางการศึกษาก็ถือว่าเก่ง ครับก็ถือว่าเก่งทุกคนก่อนสิลงมือทำก็ถือว่า ก็ต้องศึกษามาทุกคนครับแม่นบ่พี่น้องอ่าสำหรับน้องๆ ก็ขอให้ สู้ต่อไปเดินหน้าต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ การเฮ็ดเกษตร ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักหรือเป็นธุรกิจของเฮาเป็น เกษตรกรที่ มีรอยยิ้มครับมีรอยยิ้ม มีรอยยิ้มเพราะว่าเฮาเฮ็ดของเฮาเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดของผู้อื่น บ่มีผู้มาให้มาด่าเฮาครับตื่นขึ้นค่ำมาเฮาก็เฮ็ดไป ตามอัธยาศัยของเฮาเมื่อยหนักเฮาก็พักไป เซาเมื่อยแล้วก็มาเฮ็ดใหม่ ครับ อ่าเฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องอันใด เฮาปลูกฝังขึ้นมาแล้วเฮาก็ปลูกฝังขึ้นมาแล้วเฮาก็เอาของในหัวน้ำสวนเฮาเป็นกับข้าวกับน้ำเป็นอาหารของเฮา อ่าบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดเกษตรสิเล่นสารเคมี อ่าเฮาก็กินเฮาก็รับประทานเฮาก็อยู่กับนี่ ก็คือเฮาก็ต้องรักษาสุขภาพ ของเฮาด้วยการหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี เป็นสิ่งที่ อ่าดีและ มีประโยชน์ มากล้นอย่างสูงครับพี่น้องก็ฝากเป็นข้อคิดทุกท่านทุกคน สำหรับภาคส่วน อ่า ทุกครอบครัวครับ ทุกครอบครัวพี่น้องลองคิดเบิ่ง อ่า การ ซื้ออยู่ซื้อกินพืชผัก อ่าเป็นพืชพืชผักนี่เป็นเป็นหลักๆของแต่ละครอบครัวเรือนครับอ่าเป็น เป็นหลักๆเป็นอาหารหลักของแต่ละครัวเรือน อ่าต้องใช้ผัก เฮ็ดแนวอยากให้กิน แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับเพราะว่า ของเหล่านี้ ถ้าเราเฮ็ดเขาได้ปลูกเขาได้ บำรุงรักษาภาคเพียรเขาได้เขาเหล่านี้ก็คือ เป็นรายได้ให้เรา ไปได้ตลอดครับพี่น้อง การที่ ได้เงินมาง่ายๆมันก็บ่มีอะไรอีพ่ออีแม่เอ้ย เพียงเราสิได้ รับจ้างรับบายก็เหี่ยตกยางออกพุ่นล่ะครับ ก่อนเราสิได้มาเราก็คิดข้อนี้ครับเงินบาทเงินสลึงเงิน บาทเงินเบี้ยเหี่ยนำทางก็บ่พอครับพี่น้องเราก็ต้องคิดข้อนี้ อ่า อยู่ไปมือๆวัน ก็บ่มีแนวใด ครับบ่มีแนวใดบ่มีแนวดีอีพ่ออีแม่อ่ามีแต่รายจ่าย อ่าบ่ตายก็คั่งยังละคนเฮา <laughs> ทุกมื้อนี้การครองชีพ มันก็แฮ่งลำบากครับสิ่งของแพงทุกอย่างครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่แพงแพงแต่แนวแพง อ่าการเลี้ยงชีพการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัว ใส่ใจอันนึงหลุดอันนึงย่างอันนึง นี่นะครับเป็นการ อ่า มันก็เลยเป็นการลำบากของแต่ละครอบครัว อ่าเฮาก็ ขอเอาเป็นข้อคิด ขอเป็น อ่าข้อคิดมาให้พี่น้องเปรียบเทียบให้ฟัง ครับ อันนี้เฮา แม่นเฮาสิอยู่ ไป เป็นมือเป็นเว้นครับพี่น้อง เฮาก็อยู่รอดเพราะว่า เฮามีแหล่งอาหารนะครับ เฮามีแหล่งอาหารของเฮา แหล่งอาหาร ที่สมบูรณ์ครับและปูปลาหน้าน้องกุ้งหอยปูปลา ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถ เอาขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ได้ครับพี่น้อง สำหรับหมาก กระดิ่ง บ้านภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นหมากงิ้วพี่น้อง ลูกสวยหน่วยงามหน่วยยาวอีหลีทั้งไงทั้งยาวครับก็เบิ่งเอาพี่น้องเฮาก็ปลูก ไป จงไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ครับ นี่คือการ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ขยายพันธุ์ได้พี่น้องเฮาก็จะเก็บขายหมด อันใดเฮาเก็บพันธุ์เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ใดเฮาก็จงไว้ เอาเมล็ดพันธุ์ ปลูกต่อไปก็บ่ได้ซื้ออีกครับนี่คือเป็นการลดต้นทุนถ้ามีแต่ได้พี่น้องไปทางหน้า เฮาก็ต้อง เก็บรักษาไว้ครับ เอาพันธุ์เขาขยายต่อไป นี่นะคือคือเป็นการเฮ็ด ช่องทางที่เป็นการซื้อเทื่อเดียวแล้วก็นอกจากนั้นเฮาก็ขยายพันธุ์เอา ต่อยอดไปเรื่อยครับ ก็ถือว่าเขาให้มากให้ผล อุดมสมบูรณ์ครับมากสวยงามหน่วยยาวหน่วยใหญ่ อ่า ก็พี่น้อง ทุกท่าน ก็พิจารณา ในการรับชมครับ สำหรับ การ อยู่การกิน การครองชีพ ก็อยู่กับพืชกับผักกับปูกับปลา อ่าอยู่กับเขาเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่ อ่าเป็น โปรตีนชั้นสูง ของทางเฮา อ่าเพราะว่าเฮาก็หลีกเลี่ยงสารเคมีอยู่แล้วพี่น้องเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อ่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวในกระเป๋าเฮาก็เต็งตึง บ่ต้องไปซีเรียสครับบ่ต้องไปซีเรียส อยู่แบบมีความสุขรอยยิ้มเบิกบาน อ่าแม่นเฮาสิ อยู่แบบใดก็แล้วแต่ อ่าครับพี่น้อง ก็อยู่เฮาก็อยู่เฮาก็อิ่ม อิ่มได้ อิ่มได้ อ่า แบบสบายสบาย อ่า มีหยังเฮาก็ได้อยู่ได้กินครับ เพราะว่าการ ซื้ออยู่ซื้อกินสิ้นเปลืองครับสิ้นเปลืองอีพี่น้องสิ้นเปลืองครับ การใส่ใจ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างของจะแนวแพงครับพี่น้องเพื่อนฝูง ขออีเมีย ก็ขอ ให้ทุกท่าน เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ เป็นข้อคิดครับเป็นข้อคิดพิจารณา อ่าสำหรับน้องใหม่ ที่กำลังเฮ็ดกำลังทำ ก็ ลงมือปลูกคือผมบอกแล้วครับ อ่าก่อนอื่น ปลูกพืชไม้ต้นอ่าชนิดใดที่ยังบ่ได้ใส่ต้นทุนหลายอ่ายังบ่ได้ใส่ที่บ่ได้ใส่ต้นทุนทุน อ่าสูงครับอ่าปลูกกล้วยปลูก ข่าตะไคร้ปลูกไว้หลายเลยพี่น้องข่าตะไคร้ อ่า ปลูกไปหลายๆเลยครับเพราะว่ามีเท่าไรก็บ่พอทางตลาดเพิ่นเอาตลอดพี่น้อง อ่ารับรองว่า ขายข่าขายตะไคร้ราคาดีรายได้ก็ดีครับ อ่ารายได้ก็ดี ก็ขอให้พี่ให้น้องพิจารณาด้วยกันรับชมให้เป็นข้อคิด สำหรับ การเฮ็ดเกษตรที่ผู้ที่มีทุนบ่หลาย ก็ขอเอาไป เป็นแบบอย่างแล้วก็ปฏิบัติก็ได้ครับอ่าแล้วนอกจากนั้นเราก็คอยเอาแนวอื่นเข้ามาเฮ็ดมาปลูก อ่าเป็นการคอยลงทุนเราอย่าลงทุนทีเดียวครับเป็นคอยเป็นการลงทุนคอยเฮ็ดคอยทำคอย อ่า นำมาปลูกไปเรื่อยๆ ก็ มีการทดค่าใช้จ่ายของเราไว้นำ ครับ เพื่อ มือข้างหน้ามันสิช็อตครับพี่น้องเราก็ต้อง มีการ save save ไว้ครับ save save การ อ่าซื้อการใช้การจับการจ่าย อ่าอยู่แบบ อ่าเกษตร แบบไร้ขีดจำกัด เกษตรแบบพอเพียงครับนี่แหละครับชีวิตเกษตรอีสานเกษตรลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวคนจนผู้ยิ่งใหญ่ อ่าคนอุดรขนาดแท้ ฝากทุกคนเข้ามา เป็นเพื่อนเพื่อนเป็น หมู่เป็นพวกติดตามเบิ่งแยงให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกัน กำลังแรงใจเป็นสิ่งที่ดีงามครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐก็สิได้นำเบิ่งนำแยงพี่น้องทุกคนเพื่อนเพื่อน เพื่อนพ้องน้องพี่ไอไอเอไอน้องนง ที่เคารพทุกคนทุกท่าน อ่าก็คลิปนี้ก็สิขอ อ่ายุติไว้ส่ำนี้ก่อนครับก็เฮ็ดเรื่องเฮ็ดงานครับพี่น้องเคารพแล้ว อ่า ทุกท่านทุกคนแฟนคลับ ด้วยความดีงามฝากถึงพี่ถึงน้อง ฝากด้วยใจครับ สุขที่ไหนจะเท่าเรามีสุขที่ไหนจะเท่าดีที่เราทำนำภาพเป็นประโยชน์เป็นทรัพย์สินเงินทองให้เฮาอยู่กินอยู่ดี อ่าเจริญรุ่งเรืองต่อไปขอ สวัสดีทุกท่านมีความสุขมากๆครับ